สวัสดีครับ หากว่าคุณกำลังมองหารายได้เพิ่มอยู่ ผมอยากจะบอกคุณว่า คุณโชคดีมากๆเลยครับ ที่ได้ดูวิดีโอนี้ เพราะพวกเรากลุ่ม Smart Club กำลังจะสร้างรายได้ให้กับคุณ ที่ไม่ใช่แค่หลักพันสองพันหรือหมื่นสองหมื่นต่อเดือน แต่เป็นหลักแสนบาท หลักล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว โดยที่คุณนั้นเลิกกังวลไปเลยนะครับ ว่าจะต้องขายสินค้าอะไร เดินทางไปที่ไหน รับโทรศัพท์จากใคร หรือว่าคลิกเมาส์เพื่อส่งสแปมเมลให้กับคนในโลกของอินเทอร์เน็ต เลิกคิดครับ และเลิกกังวลไปได้ เพราะพวกเรากลุ่ม Smart Club เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน คุณแค่เพียงนะครับดำเนินชีวิตของคุณตามปกติทุกอย่าง เหมือนทุกอย่างเป็นปกติ แต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม นั่นก็คือรายได้ของคุณที่มันจะเพิ่มมากขึ้น จากการที่คุณเนี่ยสมัครเข้าร่วมทีมกับพวกเรานะครับ แล้วให้พวกเราเนี่ยสร้างรายได้ให้กับคุณ สร้างองค์กรให้กับคุณทำให้คุณมีรายได้ไหลเข้ามาทุกๆเดือน ทุกๆเดือน คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าค่าสมัครหรือค่าเข้าองค์กรกับพวกเรานั้นจะมีราคาสูงเป็นหลักหมื่นหรือหลักแสนบาท ผมขอบอกไว้เลยนะครับ ว่ามันน้อยจริงๆ และมันง่ายมากๆเลย จนที่ใครๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ เพราะค่าสมัครมันเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง และการสมัครนะครับ ก็สมัครเพียงครั้งเดียว แล้วพวกเรากลุ่ม Smart Club ก็จะสร้างรายได้ให้กับคุณนะครับ สร้างเครือข่ายสร้างองค์กรให้กับคุณ ตลอดไป และ 3,000 กว่าบาทนี้เนี่ย คุณเนี่ยไม่ได้สมัครเปล่านะครับ คุณยังได้สินค้าไปใช้ ได้สินค้าอุปโภคบริโภคไปด้วยอีก เพราะพวกเราเนี่ยกลุ่ม Smart Club คือกลุ่มที่สร้างเครือข่ายของผู้บริโภคอย่างแท้จริง เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนวิธีการซื้อสินค้าที่ไม่ทำให้คุณเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น มาเป็นวิธีการซื้อสินค้านะครับ ที่ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกๆเดือน ทุกๆเดือนนะครับ เชิญคุณดูรายละเอียดนะครับ วิธีการสร้างรายได้นะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้น เปลี่ยนไป พลิกชีวิตคุณกลายเป็นเศรษฐีจากพวกเรานะครับ กลุ่ม Smart Club ได้เลยครับ